สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเพลงดอกไม้นะครับของ Selina and Sirinya นะครับ ก็ให้เราคาดคาโป้ไว้ที่ช่องที่ 1 นะครับ คอร์ดที่ใช้นะครับมีอยู่แค่ 3 คอร์ดนะครับ ก็คือคอร์ด C คอร์ด G 7 F major 7 Intro นะครับ เมโลดี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สาย 5 ช่อง 3 นะครับ สาย 4 เปล่า 4 ช่อง 2 5 ช่อง 3 4 เปล่า 4 ช่อง 2 แล้วก็ 5 ช่อง 3 วิธีเล่นนะครับ จับที่คอร์ด C ดีดสายที่ 5 ก่อนนะครับ แล้วก็เล่นพร้อมกับเมโลดี้นะครับ ลง จังหวะที่เราดีดลงนะครับ ให้เราดีดที่สายที่ 5 4 3 นะครับ ลงขึ้น ต่อไปนะครับให้เรายกนิ้วกลางออก แล้วก็ดีดลงขึ้นเหมือนเดิม ต่อไปลง พร้อมกับ hammer on นิ้วกลางลงนะครับ แล้วก็ดีดลงอีกครั้งหนึ่ง ต่อไป เอานิ้วกลางออกนะครับ Hammer on ไม่ยากนะครับลงขึ้นลงสลับกันไปพร้อมกับเล่นเมโลดี้ไปด้วย สำหรับ intro ก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีการตีคอร์ด ในเพลงนี้นะครับ ก็ถ้าอยากให้ได้ sound ที่มันใกล้เคียงกับ ต้นฉบับนะครับ เราจะไม่ใช้ ปิ๊กนะครับเราจะใช้นิ้วดีดนะครับก็คือใช้นิ้ว ชี้ดีดอย่างเดียวนะครับ จังหวะในการดีดก็จะเล่น ดีด ที่เบสก่อนนะครับ เบสก็คือดีดที่สายที่ 6 5 4 ก่อนนะครับ ต่อไป ดีดลง ดีดลงก็คือดีดลงถึงสายที่ 1 เลยนะครับ แล้วก็ดีดขึ้น แล้วก็ดีดเบส จะเป็นในลักษณะนี้สลับกันนะครับ เบสลงขึ้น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 เบส แบบนี้นะครับ คอร์ด G ก็จะเป็น G7 เหมือนเดิมนะครับเบส ลงขึ้นเบสลงขึ้นเบสลงขึ้นเบส ต่อไป F major 7 เบสลงขึ้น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  เดี๋ยวมาลองใช้ปิ๊กดูนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับยังไงก็ได้ เดี๋ยวเรามาลอง เล่นไปพร้อมๆกับเพลงดูนะครับ
จะมี บ้างไหม เรือลำนั้น จะพาฉันไป จากตรงนี้ ที่เป็นอยู่นี้ จะรอได้ไหม กับความฝัน ที่อยู่ในใจ และพรุ่งนี้ จะมีไหม สุดท้ายคงมีดอกไม้เมื่อฉันจากไป เธอคงมีดอกไม้เมื่อฉันจากไป หลายสิ่งผ่านมา หลายสิ่งผ่านไป ฉันยังเดินทางต่อไป เพื่อรอพบดอกไม้ จะมีบ้างไหม ในสิ่งนั้น ที่พาฉันไป จากตรงนี้ ที่เป็นอยู่นี้ จะรอได้ไหม กับความฝัน ที่อยู่ในใจ และพรุ่งนี้ จะมีไหม สุดท้ายคงมีดอกไม้ เมื่อฉันจากไป เธอคงมีดอกไม้ เมื่อฉันจากไป หลายสิ่งผ่านมา หลายสิ่งผ่านไป ฉันยังเดินทางต่อไป ก็รอพบดอกไม้ ฉันยังเดินทางต่อไป ก็รอพบดอกไม้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ แนะนำวิธีการเล่นเพลงดอกไม้ของ Selina and Sirinya นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ